ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เช็คดวงความรักเนาะลูกเนาะ
ได้ค่ะ
อ่าหนูบอกวันเดือนปีเกิดของลูกมาเลยลูก
สิบแปดกันยาค่ะสองห้าสามสองค่ะ
สามสองปีมะเสงนะลูกนะ
อ๋อค่ะ
อ่า
สามสอง
อ่าสองห้าสามสองคือปีมะเสงถูกนะถูกต้องนะลูกนะ
ค่ะ
อ่าตรงกับวันอะไรคะ
วันจันทร์นะคะ
วันจันทร์นะโอเค เดี๋ยววันที่สิบแปดกันยานี้หนูจะอายุสามสิบสองปีเต็มตอนนี้สามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองเนาะ
ค่ะจะใช่ค่ะสามเอ็ดค่ะ
อ่าสามเอ็ดย่างสามสิบสองหนูเกิดวันจันทร์ซึ่ง
อ๋อปีมะเสงเหรอคะเดือนสามสอง
สองห้าสามสองใช่ไหมลูกสามสองปีมะเสง
อ๋อค่ะ
ตามปฏิทินและปีมะเสงค่ะปฏิทินโหราศาสตร์นะ
ค่ะหนูไม่รู้
อาจารย์ดู <laughs> ตายแล้วในใบสูติบัตรลูกน่าจะมีนะ
หนูไม่เคยดูค่ะแม่
โอ้ยตายตายตายไม่เป็นไรทีนี้หนูต้องรู้ไว้เลยปีปีเกิดของหนูคือปีมะเสงก็คืองูเล็กธาตุไฟนะคะวันจันทร์ธาตุน้ำ
ค่ะ ค่ะ
หนูว่างานดีมีเกณฑ์ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเงินมีไม่ขาดมือแต่มีเงินไม่ได้เก็บเงินไม่อยู่ ที่
ค่ะ
ที่ผ่านมาในชีวิตนะคะดวงหนูอะ คือ
ค่ะ
คืองานอะมีตลอดงานดีตลอดเงินเงินเข้ามาตลอดแต่
ค่ะ
ไม่สามารถเก็บเงินไว้อยู่จริงๆนะคะ
ค่ะ
หนูแนะนำเลยนะหนูต้องเก็บเป็นทรัพย์สินนะลูก